วันนี้ทำอะไรบ้างครับบอส
อ้าววันนี้ วันที่หนึ่งของเดือนต้องบอกเลยว่า ร้านแตก นี่มาดูกันตอนนี้มีสามคันที่จอด กำลังทำอยู่ตอนนี้เอาเริ่มที่ซิตี้เลย เป็นชุด ล้อพร้อมเบรก Brembo Boxster ครับแท้บิวล้อนี่ต้องนำเสนอ ก่อนเลยตัวใหม่ของทาง จี เอ็ม Wheel ครับ ที อี สามสิบเจ็ด Offset สามสิบห้า และ Offset ยี่สิบแปด ครับ เป็นก้านยกๆรอๆแบบนี้ ส่วนคันนี้ ลูกค้าเลือกเป็นเบรก Brembo Boxster ครับ จาน สองร้อยแปดสิบห้า มิลเอ่อฮับกลางสีทองเป็น หมุด H-Type มีของแถม hub link จุบลมครบ แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นน็อตเลแท้ครับ Made in Japan ครับ ส่วน คันนี้ชุดใหญ่ชุดเต็มเช่นกันครับ เอฟ ซี จากสุพรรณบุรีครับ คันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มมาทั้งทีต้องเอาให้คุ้มครับ ล้อ Mugen เอ็ม เอฟ สิบ ครับ ยาง Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ แล้วก็ เป็นชุดเบรกครับ Cayenne สิบแปด แซด ครับ Cayenne สิบแปด แซด เลือกใช้เป็นจาน สามร้อยห้าสิบห้า มิลทั้งหน้าและหลังครับ คันนี้เดิมทีเนี่ย D-Max เนี่ย เดิมที D-Max เนี่ยครับ เป็นหลังอ่ะเป็นดัมเรา มีชุดแปลงสำเร็จรูปเลยสำหรับเปลี่ยนจากดัมเป็นดิสเบรกเหมือนคันนี้ครับ หน้า หก pot หลังเป็น สิบแปด แซด สี่ pot พร้อมเบรกมือแยกครับ เบรกมือสลิงแยก เดี๋ยวรอติดตั้งเสร็จอะมาดูกันรอลงตัว บอกเลยว่าจะลืมที่เคยมีเลย เป็นชุดใหญ่ชุดเต็ม เอฟ ซี จากสุพรรณบุรีครับ มาถึงถิ่นแล้วมาถึงนี่แล้ว จบที่เราเบาที่สุด แล้วก็ คันนี้อีกหนึ่งคันครับ เป็น City Turbo ครับ City Hatchback Turbo คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ กับบอดี้นี้ที่ oemracingshop ต้องบอกว่า เป็นของคุ้นมือดีกว่าครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาเติมของหน่อย เป็นครอบกระจกคาร์บอนครับ วี สอง เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูว่าติดออกมาแล้วมันจะหล่อยังไงนี่มา เดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยตอนนี้เลย นี่ หล่อๆแบบนี้มีที่ oemracingshop ครับ นี่เลย นี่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 ดูใกล้ๆอืมเป็นไงครับ หล่อไหมเข้ารูปสนิทเนียนเป๊ะทุกจุดครับ นี่ เสริมความหล่อ ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนมีแล้วครับ ล้อยางมีแล้ว โชคมีแล้ว fitment มาแล้ว เสริมหล่อด้วย ครอบกระจกคาร์บอนของทาง oemracingshop ไปครับ ไปติดตั้ง สาม คันนี้กัน เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อย ผมมารีวิวให้เพื่อนๆดูทีละคันว่าทั้ง จี เอ็ม หก ทั้ง D-Max แล้วก็ City Turbo เนี่ย ออกมาหล่อลงตัวแค่ไหน เดี๋ยวเจอกันครับ หลังจากติดตั้งเสร็จไปครับ